تسمو بها واجعل لوجه.
นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับนะด้วยความประสงค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ ได้บังเกิด นะครับ โครงการสัมมนานะครับในวันนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงเช้านี้นะครับเป็นเรื่องของการเสวนาหรือเป็นการพูดคุยกันในเรื่อง หัวข้อเรื่องนะฮะเมื่อมุสลิมกำลังหลับไหลประชาชาติ อิสลามจะเป็นเช่นไรนะครับ นะ ก่อนอื่นนะครับก็ใคร่ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับนะ ซึ่งด้านขวามือผมนั้นนะ ท่านเชคริดออามัดซามาดีนะครับ นะ เป็นนักวิชาการอิสระนะครับ แล้วก็ท่านที่สองนะครับซ้ายมือผมนั้น ท่านดร.ชุกรีลังกุเตนะครับคณบดีคณะศิลปศาสตร์ และสังคมศาสตร์ นะ มหาวิทยาลัยอิสลามยะลานะครับ แล้วก็ผมเองก็อับดุลกะรีมอัสวะแอ นะครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาชะรีอะห์คณะอิสลามศึกษามหาวิทยาลัยอิสลามยะลาเช่นเดียวกันนะครับ ในหัวข้อนี้นะฮะมันเป็นหัวข้อที่มัน เป็นสถานการณ์นะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ นะก็สภาพ นะความเป็นปัจจุบันนะในฐานะที่ เรานั้นเป็นประชาชาติอิสลามนะครับซึ่งจะต้อง มามุฮาซาบะห์หรือว่ามาตรวจสอบตัวเองว่า จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ใน สถานะใดนะครับนะหน้าที่ ที่เราต้องทำนั้น ดีพอหรือยังนะครับ นะและอะไร เป็นสาเหตุ นะทำให้เราหลับไหล นะครับ อะไรคือสาเหตุทำให้เราหลับไหลนะมันมีทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายในที่ทำให้เรานั้น หลับไหลนะครับนะ แล้วก็เมื่อรู้สาเหตุแล้วนะครับ นะวันนี้ท่านผู้ทรงคุณวุฒิจะมาพูดให้พวกเราได้ รู้ถึงสาเหตุได้รู้ถึงวิธีการแล้วก็จะนำไปสู่การ ปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับนะจริงๆแล้วนะฮะในอัลกุรอานก็ได้กล่าวมาตลอดได้กล่าวมานะฮะในคำดำรัสของอัลเลาะห์ที่บอกว่าเรานั้นคือประชาชาติที่ดีเลิศนะครับเป็นประชาชาติที่เป็นผู้นำเป็นประชาชาติที่จะมา บริหารปกครองโลกนะครับนะ ด้วย ด้วยคำดำรัสของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะ เป็นจริงเสมอ แต่ด้วยความอ่อนแอหรือความ อะไรก็ไม่ทราบนะที่ทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะไป นะสู่ นะความเป็นผู้นำดังที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรานั้นนะเป็น ที่เป็นผู้ที่ ด้อยความสามารถไปในขณะปัจจุบันนี้นะครับ นะดังนั้นนะครับจะทำอย่างไร ให้เรานั้นในฐานะประชาชาติที่ดีเลิศนะครับเป็นในฐานะที่เป็นประชาชาติที่จะต้องมาดูแลนะโลกของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลเลาะห์สร้างมาพร้อมนำอัลกุรอานและก็ นะ อัสซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมาปฏิบัติใช้นะครับ เราไม่ได้บอกว่าเราในฐานะที่เป็นประชาชาติอิสลามนั้นจะเห็นแก่ตัวนะ เราไม่ได้บอกว่าเรามาวันนี้หรือเราอยู่บนโลกนี้นะเราจะเป็นผู้ นะใช้อำนาจที่เห็นแก่ตัว นะซึ่งสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่นะแต่ว่าที่เราจะต้องทำนั้นคือหน้าที่ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ นะกำหนดมาให้เราเป็นผู้ที่จะต้องมาดูแล นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผู้ที่ดูแลโลกไม่ใช่เรา นะกลับกลายเป็น นะ เอาแนวคิดเอาทฤษฎีต่างๆนะมาปกครองโลกแล้วก็ทำลายแนวคิดของเราไปทำให้นะแนวคิดของอิสลามนั้นนะมันขาดความน่าเชื่อถือไปนะครับเอาล่ะนะครับนะด้วยไม่เสียเวลานะครับนะ ลำดับแรกนะครับผมก็จะต้องขอเรียนเชิญนะ ขอเชิญนะไม่ใช่เรียนเชิญนะครับขอเชิญท่าน นะเชคริดออามัสสมาดีนะครับซึ่งท่านจะมา พูดถึงนะครับนะสาเหตุของการหลับไหลนะ อะไรคือสาเหตุและอาการของการหลับไหลเป็นอย่างไรนะครับนะก็ขอเรียนเชิญนะครับอัสสลามุ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبيه ومصطفاه الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ครับท่าน ครูบาอาจารย์ และผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มหาวิทยาลัยอิสลามยะลา ตลอดจนพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพ ทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ในสถาบันอันทรงเกียรตินี้ การพูดเรื่องศาสนาย่อมมีรสชาติ ไม่เหมือนที่จะพูดเรื่องศาสนาในสถานที่อื่นๆ คนอาหรับ มักจะให้ฉายาแก่ สถานที่ของมหาวิทยาลัย ว่าเป็นอัลฮะรอมอัลญามิอี ยกสถานะ มหาวิทยาลัยเหมือนเป็นฮารอมเป็นมัสยิดฮารอมซะเลย จนเป็นวัฒนธรรมนะครับในประเทศอาหรับ ที่เขาจะให้เกียรติ กับมหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษา ถ้าพูดในด้านหลักการศาสนามันก็เป็นเช่นนั้นจริง สถานที่ ที่จะมีนักศึกษาเรียนรู้ รับความรู้ด้านศาสนาระดับสูง นั่นหมายรวม ว่าสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่มีเกียรติเป็นพิเศษ และผู้ที่เข้ามาร่วม ชุมนุมรับความรู้ในสถานที่อันทรงเกียรตินี้ ก็จำต้องเป็น หัวกะทิของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุคคลที่เป็นสมาชิกถาวรในสถาบันนี้คือนักศึกษาที่มา เล่าเรียนร่ำเรียน ในสถาบัน อุดมศึกษา เพื่อนำความรู้ และคุณประโยชน์ ไปให้แก่สังคม ความสำคัญของ นักศึกษา ก็จะมี มากกว่านี้ หากเป็นสถาบันที่มีอุดมการณ์ด้านศาสนาด้วย การ บรรยายในครั้งนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง เรื่องเกี่ยวกับประชาชาติอิสลามหัวข้อที่ถูกกำหนดว่าเมื่อมุสลิม กำลังหลับไหล ประชาชาติอิสลาม เป็นเช่นไร พี่น้องโปรดสังเกต ว่าคนที่มาร่วม ในการจัดสัมมนาครั้งนี้คือพวกท่านทั้งหลาย ถ้านับจำนวนแล้วก็คง200-300-400 คน400ท่าน เทียบแล้วกับจำนวนประชากรโลกมุสลิมนะครับมีอยู่เกือบ 2,000 ล้านเนี่ย แน่นอนจำนวนที่เข้ามาฟังหัวข้อนี้เป็นส่วนเล็กมากของประชาชาติอัลอิสลาม เราก็ต้องนึกหรือคิด ว่าความรู้เกี่ยวกับหัวข้อนี้ มันจะเป็นประโยชน์สำหรับประชาชาติอิสลามกระนั้นหรือเป้าหมายของหัวข้อนี้ ต้องการให้ผู้รับความรู้ผู้ที่เข้ามารับความรู้ ในเช้าวันนี้เกี่ยวกับหัวข้อนี้ จำต้องบรรลุ เป้าหมายหนึ่ง ก็คือคนที่เข้ามาร่วม สัมมนาครั้งนี้นะครับ อย่างน้อย พอพูดเสร็จแล้ว ผมพูดเสร็จแล้วดร.สุกรีพูดเสร็จแล้วพี่น้องจะต้อง ได้เพิ่มพูนซึ่งคุณภาพศักยภาพ แก่ตนเอง ซึ่งต้องรับรู้ ปัญหาของโลกมุสลิมทั้งปวง วิธีแก้ไขและต้องมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของโลกมุสลิมด้วย แต่ถ้าหากเข้ามารับฟังเนื้อหาเกี่ยวกับสาระหัวข้อของเราวันนี้ไม่ทราบว่าขึ้นยัง จะขอขึ้นโปรเจคเตอร์หน่อย ถ้าเข้ามารับรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับหัวข้อของเช้าวันนี้ เพื่อเป็นสาระเอามาสะสมในมันสมองอย่างเดียว โดยที่ พี่น้องแต่ละท่านไม่คาดไม่คิดไม่หวังหรือจะไม่มีแผน ให้เนื้อหาสาระเนี่ย เป็นประโยชน์สำหรับสังคมสำหรับโลกมุสลิมผมคิดว่าการพูดคุยในเช้าวันนี้คงจะไม่มีประโยชน์อะไรมากนักสำหรับ สังคมของเราสำหรับประชาชาติอิสลามของเรา พี่น้องอย่าประมาทนะครับว่าจำนวนน้อยนี้ อาจจะเป็นจำนวนที่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนซอฮาบะห์บางคนไม่กี่วันท่านอบูซัรอัลกิฟารี ได้พบกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มักกะฮ์ไม่กี่ครั้ง ท่านซะอีดอิบนุซัยดอิบนุนุฟัยลพบกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาจาก แต่ละคนเนี่ยมาจากเผ่า หมู่บ้านหนึ่ง แต่พอพบนบีรับอิสลามแล้วกลับบ้าน เผยแพร่อิสลามนำเสนอหลักการสัจธรรมของอิสลาม หมู่บ้านของเขาตำบลของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ทั้งที่เพิ่งรับสัจธรรมจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันที่จริงแล้วครับพี่น้อง สภาพของประชาชาติอิสลามเนี่ยเราไม่ต้องวิเคราะห์มากนัก เพียงว่าเรื่องการหลับไหลเนี่ยที่เราต้องการ พูดคุยนิดหนึ่ง ผมถ้าจะพูดกับพี่น้องที่นี่นะครับคงต้อง คำนึงว่า เป็นผู้ฟังที่ มีพื้นฐาน แล้วก็ คนกรุงเทพเขาเรียกว่าหัวเร็วหน่อยนะเร็ว คิดเร็วหน่อยนะแล้วก็เข้าใจเร็วหน่อย ไม่ต้องใช้ข้อมูลอะไรที่แบบว่า พื้นฐานหลักๆนี่พี่น้องคงมีอยู่แล้ว ประชาชาติอิสลามสภาพของประชาอิสลามเนี่ยผมไม่ต้องเล่ามากว่าเราตกต่ำอย่างไรเราอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่แบบไหนอันนี้คงรู้กันคงเข้าใจกัน แต่เราต้องการเจาะลึกไปถึงสาเหตุที่ทำให้เราถึงสภาพแบบนี้ หัวข้อที่ถูกนำเสนอก็คือเรื่องการหลับไหล ของมุสลิม ซึ่งมุสลิมก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นยูนิตหนึ่งของประชาชาติ อันที่จริงสภาพ ความ การหลับไหลของ สภาพการหลับไหลของมุสลิมนั้นเพียงเป็นอาการที่ทำให้มุสลิมนั้น ไม่สามารถทำหน้าที่เหมือนคนที่หลับไหลคนนอนน่ะนอนนี่ทำงานไม่ได้ แต่การหลับไหลของคนคนหนึ่งหรือประชาชาติสังคมทั้งหมดเลยเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอาการมันไม่ใช่เป็นสาเหตุที่ทำให้โลกตกต่ำ ที่ทำให้ประชาชาติอิสลามเนี่ยตกต่ำ ฉะนั้นข้อสรุปที่หัวข้อเชิญชวนให้คำตอบเมื่อมุสลิมหลับไหลประชาชาติจะเป็นเช่นไร คือถ้ามุสลิมหลับไหลคนเดียวและประชาชาติอิสลาม 2,000 ล้านไม่หลับนะคงไม่มีปัญหาคนเดียวหลับก็ไม่ต้องห่วงแต่ปัญหาว่าถ้าหลับกันทั้ง ประชาชาตินั่นนะคือปัญหาใหญ่ ดูแล้วประชาชาติอิสลามจะหลับไหลเพราะมันมีสาเหตุที่ทำให้คนหลับไหล คนป่วยเราเนี่ยเวลามีโรคนะครับก็ต้องการพักผ่อน อาการที่ประชาชาติอิสลามตกต่ำหรือหลับไหลเนี่ยก็เพราะมันมีโรคที่เกิดขึ้น เราต้องมองถึงสภาพของสังคมสภาพของมุสลิมเนี่ยตามที่อิสลามได้มองไม่ใช่ตามหลักสากล หลักสากลที่อาจจะใช้ วิชาทางการเมืองทางรัฐศาสตร์ทางกฎหมายทางนิติศาสตร์ หรือทางการสังคม มันจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นองค์ประกอบประดับหนึ่งในการที่จะวิเคราะห์ประเด็นแต่เราจะไม่ลืมนะครับว่าเราคือประชาชาติอิสลามจะวิเคราะห์ก็ต้องใช้หลักการอิสลามของเรามาวิเคราะห์ ไปค้นดูในกุรอานในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ พอกุรอานได้พูดถึงปัญหาของ มุสลิมหรือของผู้ศรัทธาหรือปัญหาของสังคมโดยรวมนะ เรื่องหลับนอนเนี่ยไม่ค่อยมี เรื่องหลับไหลในอย่างที่มีระบุในหัวข้อนี่ไม่มีแต่จะมีพูดถึงเรื่องโรคมรด พูดถึงเรื่องความอ่อนแอ วะหันอย่างที่อาจารย์อิบราฮิมได้นำเสนอก็จะพูดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดอินชาอัลลอฮ์ ถ้าหากว่าคนคนหนึ่งมีโรค หรือป่วย เจ็บปวด ก็เป็นไปได้ว่าจะเกิดอาการหลับไหลอาการอ่อนแอ ซึ่ง จะหมดสิ้นศักยภาพของคนที่จะเคลื่อนไหวเพื่อให้อิสลามหรือให้ประชาชาติเนี่ยได้ เจริญก้าวหน้า ในอัลกุรอานนะมีหลายบทนะครับทีเดียวที่พูดถึงเรื่องโรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่ทำให้สังคมเนี่ยปั่นป่วนและมีปัญหา เช่น โรคของพวกมุนาฟิกีนอัลลอฮ์บอกว่าฟีกุลูบิฮิมมะรฎุนฟะซาดะฮุมุลลอฮุมะรฎวะละฮุมอาซาบุนอะลีมุนบิมากานูยักซิบูน นี่เรากำลังติดตามในกุรอานที่ได้พูดถึงโรคต่างๆที่ทำให้สังคมตกต่ำทำให้สังคมวุ่นวายปั่นป่วน พวกมุนาฟิกีนมีโรค โรคนี้เป็นโรคของคนคนหนึ่ง แต่โรคนี้ทำให้มุนาฟิกเนี่ยมีอาการนี้สร้างความปั่นป่วนในสังคม อีกโรคหนึ่ง فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. กลุ่มหนึ่งในสังคมจะมีโรคหวาดกลัว กลัวกาเฟร กลัวมุชริกีนกลัวศัตรูอิสลาม ยอมที่จะสละหลักการอิสลามลบล้างหลักการอิสลามเปลี่ยนแปลงหลักการอิสลามเพราะกลัวศัตรูอิสลาม เหล่านี้ก็จะเป็นปัญหาที่สร้างความตกต่ำแก่ประชาชาติอิสลาม ทั้งหมดนี้เป็นปัญหาของกลุ่มในสังคมกลุ่มหนึ่งที่อิสลามเรียกว่ามุนาฟิกีนแต่ก็ยังเป็นคนที่มีโรคทำให้ส่วนหนึ่งของสังคมไม่มีศักยภาพที่จะดิ้นรนต่อสู้เพื่อประชาชาติเพื่ออิสลามเลย มีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้เนี่ยในหมู่ผู้ศรัทธาอาจจะมี แต่อัลลอฮ์ได้พูดถึงในกุรอานได้พูดถึงพวกนี้ซึ่งส่วนมากจะเป็นกลุ่มมุนาฟิกีนก็คือกลุ่มที่ไม่ได้รับประโยชน์จากกุรอานหัวใจแต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงว่าอิซามาอุนซิลัตซูเราะตุน فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون สมัยท่านนบีเนี่ยมาตรฐานจะได้รู้ว่าใครเป็นมุมินที่เที่ยงแท้ใครที่ไม่ใช่มุมินที่เที่ยงแท้คือกุรอานได้เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในชีวิต พอกุรอานลงมา บรรดาผู้ศรัทธาในสังคมก็จะถามกันอายะที่ได้ยินมาเนี่ยมันได้เพิ่มอีหม่านกับเรามากน้อยแค่ไหน ส่วนผู้ศรัทธาก็จะเพิ่มอีหม่านมากขึ้นเปลี่ยนแปลงชีวิตมากขึ้นว่าอัมมัลลซีนฟีกุลูบิฮิมมะรด สำหรับคนที่หัวใจเขาเนี่ยมีโรค อัลลอฮ์บอกว่าฟะซาดะตุฮุมริจซันอิลาริจซิฮิมกุรอานเนี่ย จะทำให้ความโสโครกของเขาเนี่ยเพิ่มพูนไปอีก ชะไหนเลยกุรอานนะครับที่จะเพิ่มอีหม่านกับผู้ศรัทธากลายเป็นสิ่งที่เพิ่มความโสโครกแก่มุนาฟิกีนหรือคนที่หัวใจเขามีโรค ฉะนั้นอัลลอฮ์บอกในกุรอานนะว่าตัวกุรอานคัมภีร์กุรอานนี่อาจจะทำให้คนรับฮิดายะห์ทางนำและอาจจะทำให้คนบางคนเนี่ยหลงผิด ยุดิลลุบิฮิมันยะชาวะยะฮดีบิฮิมันยะชา กุรอานอาจจะทำให้คนหลงอาจจะทำให้คนรับทางนำก็ได้ พี่น้องอย่าลืมว่าเรากำลังพูดถึงประชาชาติที่มีส่วนคนสมาชิกในประชาชาติที่หลับไหลอยู่ประชาชาติจะเป็นยังไง นี่คือโรคที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเราเกิดขึ้นกับตัวเราทำให้ตัวเรานี่หมดสิ้นความสามารถศักยภาพที่จะทำงานเพื่อประชาชาติอิสลามประชาชาติถึงสภาพที่เราเห็นกันอยู่ขณะนี้ โรคของคนในสังคมเนี่ยที่มีอยู่ และอาจจะเป็นความปั่นป่วนที่เราไม่รู้ว่ามันจะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนอัลลอฮ์ได้พูดถึงเรื่องนี้ ในเรื่องที่อาจจะห่างไกลจากหัวข้อหน่อย ยานิซาอันนบีลัสตุนนะกะอะฮัดมินันนิซาอินิตตะกัยตุนนะฟะลาตัคฎอนะบิลกอลฟะยัตมะอัลลซีฟีกัลบิฮิมรดวะกุลนะกอลันมะอรูฟะ อัลลอฮ์ชี้แนะให้แก่ภรรยานบีซึ่งเป็นตัวอย่างของสตรีทั้งหลายมุสลิมะทั้งหลาย ลาตัคฎอนะบิลกอลอย่า